ข้าวอบกุนเชียงด้วยหม้อหุงข้าว ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวครั้งวันนี้จะเป็นเมนูข้าวอบกุนเชียงด้วยหม้อหุงข้าวอันดับแรกก็เป็นกุนเชียงหมูสามชั้นเบคอนด้านนี้เป็นเห็ดหอมพุทราจีนแครอทเม็ดมะม่วงหิมพานต์กระเทียมและก็ขิงด้านนี้จะเป็นกุ้งสดไปดูขั้นตอนกันเลยใส่น้ำมันลงไปสัก2 ช้อน กระทะเริ่มร้อนก็ใส่กุนเชียงลงไป ให้พอมีความหอมขึ้นมาก่อนนิดหน่อยนะ พอเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ก็เอาหมูสามชั้นใส่ลงไป ใช้ไฟอ่อนนะพี่น้อง พอหมูเริ่มรัดตัวตึงๆแบบนี้ใส่กระเทียมแล้วก็ขิงลงไป ตามด้วยเห็ดหอม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แครอทพุทราจีน แล้วก็ใส่เบคอนลงมา ผัดให้พอเข้าน้ำมันนะพี่น้อง ทีนี้ก็ใส่กุ้งลงไป พี่น้องจะใช้เป็นกุ้งแห้งก็ได้ ทีนี้ก็ลดเป็นไฟอ่อนก่อนแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ซอสเห็ดหอม1 ช้อนซีอิ๊วขาวเห็ดหอม1 ช้อน ซีอิ๊วดำสัก1 ช้อนชาน้ำมันงา1 ช้อนชาพริกไทยป่น1 ช้อนชาแล้วก็ใส่น้ำตาลไปสักประมาณ1 ช้อนชาก็ผัดส่วนผสมนี้ให้มันเข้ากัน ก็ใส่ข้าวสารที่ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะผัดให้ข้าวสารนี่เม็ดใสขึ้นมา แล้วตอนนี้ข้าวสารก็เริ่มเม็ดใสขึ้นมาแล้วนะพี่น้อง อย่างนี้ก็ปิดไฟได้ เอาละต่อไปดูขั้นตอนการหุงก็ตักข้าวใส่ลงไป นี่พี่บ่าวก็ใส่ข้าวไปทั้งหมด3 ถ้วยนะพี่น้อง ถ้วยที่เขาให้มากับหม้อนี้ในน้ำนี้พี่บ่าวก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชาผงปรุงซุป1 ช้อนชา ก็ใส่น้ำลงไป เอาละก็ปิดลงมา วิธีการก็คือกดครั้งแรกปุ๊บก็จะเป็นหุงข้าวแบบโหมดปกตินะครบเวลาแล้วพี่น้องมาดูกันเลย ดูโอ้โห ความน่ากินนี่ย่อ ดู เห็นไหม เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่จานให้ดูอยากโชว์ส่วนไหนเอาไว้ด้านล่างก่อนวิธีการ ตักใส่ลงไปเลยทีนี้ ได้เรียบร้อยพี่น้อง ละมาดู วิธีการคว่ำข้าวลงในจานนะพี่น้องนะ เอาจานที่เราจะใส่ วางลงไปข้างบน แล้วก็พลิกด้านนี้มา เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไง ว้าวจัดตกแต่งเพิ่มเติม โอ้ยต้นหอมเข้าไปสักหน่อยพี่น้อง ปุ๊บเข้าไป หน้าตาดีขึ้นมาเลยพี่น้องยากน่ากินอย่างแรง ก็ถึงเวลาแห่งความอร่อยนะพี่น้องนะ เจาะเข้าไปเลยข้างบนนี้ ดูพี่น้อง ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงเลย รสชาติอร่อยลงตัวพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับข้าวอบกุนเชียงขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง